สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่างานหรือแผนกใด รับผิดชอบในการตรวจสอบผลการให้ระดับคะแนน ก่อนเสนอคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา และผู้อำนวยการวิทยาลัย เพื่ออนุมัติผลการเรียน มีสี่ตัวเลือกตอบกอไก่ แผนกวิชา ขอไข่ งานทะเบียน คอควาย งานวัดผลและประเมินผล งองู งานพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน คำถามข้อนี้นะครับเขาถามเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่และความรับผิดชอบของงานหรือแผนกใดนะครับ ที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบผลการให้ระดับคะแนนของครูผู้สอน ก่อนที่จะเสนอคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาและผู้อำนวยการวิทยาลัยทำการอนุมัติตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยมันก็ต้องมีการตรวจสอบผลการให้ระดับคะแนนนะครับของครูผู้สอนทุกท่านทุกวิชาเนี่ยให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะนำเสนอคะแนนเหล่านี้นะครับให้คณะกรรมการเนี่ยคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาเนี่ยแล้วก็ผู้ผู้อำนวยการนะครับได้ทำการอนุมัติว่าเกรดเทอมนี้อนุมัติแล้วนะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการประกาศผลการเรียนต่อไปนะครับ นี่คือคำถามของข้อนี้ ทุกท่านจะต้องไปอ่านหน้าที่และความรับผิดชอบตรงนี้ในระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เนื้อหาจะอยู่ในนั้นเลยว่ามันเป็นหน้าที่ของแผนกหรืองานใดนั่นเองนะครับ ดังนั้นคำถามข้อนี้ทุกท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบเป็นคอควายครับ งานวัดผลและประเมินผลจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบผลการให้ระดับคะแนน ก่อนที่จะนำเสนอคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาและผู้อำนวยการวิทยาลัย เพื่ออนุมัติผลการเรียนต่อไปนั่นเองนะครับ ใครตอบข้อกอไก่ขอไข่แล้วก็งองูมานะครับ ก็จะเป็นการตอบผิดนะครับ คือลักษณะของหน้าที่และความรับผิดชอบเนี่ยมันดูเหมือนกับจะเป็นของกอไก่หรือขอไข่หรืององูนะครับ ถ้าท่านไม่รู้จริงๆเนี่ยท่านจะตอบแบบลังเลตอบไม่ได้ ตอบแล้วไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้าท่านอ่านตัวระเบียบตัวนี้มาดีๆเนี่ยท่านจะตอบได้แบบคอควายเลยนะครับ งานวัดผลและประเมินผลนะมาดูหน้าที่ครับเนี่ยยังเป็นหน้าที่ของงานวัดผลและประเมินผลนะครับ ข้อ สามสิบเจ็ด แล้วก็มาดูวงเล็บสี่ตรงนี้ครับ งานวัดผลและประเมินผลมีหน้าที่ความรับผิดชอบ ตรวจสอบผลการให้ระดับคะแนนก่อนเสนอคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา และผู้อำนวยการวิทยาลัยเพื่ออนุมัติผลการเรียนนั่นเองนะครับ ก็ชัดเจนดีไปอ่านระเบียบนี้ดีๆนะครับ เวลาท่านไปทำงานเนี่ยก็จะได้เจอกับฝ่ายแล้วก็งานต่างๆ ตามระเบียบนี้นะครับ ระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารสถานศึกษาพศ สองพันห้า ห้าสิบสอง นี้ก็ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่านหนังสือเยอะๆไม่งั้นท่านจะตอบคำถามข้อนี้ไม่ได้นะครับก็จะเป็นข้อคอควายนะครับ งานวัดผลและประเมินผลมีหน้าที่ตามคำถามข้อนี้เลยนะครับ มีเวลาว่างก็อ่านหนังสือเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาข้อสอบข้อไหนมาถามเรานะครับเตรียมไปเยอะๆหาแนวข้อสอบไปเยอะๆก็จะทำให้ท่านมีความพร้อมมากกว่าการสอบรอบก่อนๆอย่างแน่นอนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ